สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เป็นประจำหลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ เรามาเจอกันเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะทางเพจของ3 plus News ชมได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook ครับ วันนี้สวมเสื้อสเปนมาหน่อยนะครับ ทิ้งท้ายทิ้งทวนส่งทีมกระทิงดุกลับบ้านเมื่อคืนไม่ดุจริงครับ แล้วก็เรียกว่าพอไปถึงดวลจุดโทษ พวกเขาก็สู้โมร็อกโกไม่ได้โมร็อกโกยิงจุดโทษได้ดีกว่า แล้วก็ทำให้โมร็อกโกเป็นชาติจากแอฟริกาทีมเดียวที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก เตรียมที่จะไปเจอกับโปรตุเกสที่เมื่อคืนฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับ ถล่มทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ไปขาดลอยถึง 6-1 นะครับ เราไปดูคู่แรกจาก 2 คู่ของเมื่อคืนนี้ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย 2 คู่สุดท้ายครับ คู่แรกเมื่อคืนนี้โมร็อกโกที่เซอร์ไพรส์ด้วยการเป็นแชมป์ของกลุ่ม F จากรอบแรกมาแล้วนะครับ พบกับสเปนที่หลุดไปเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม E กระทิงดุสเปนแชมป์โลกจากปี 2010 ครับก็เป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่านะครับ แต่เป็นการเรียกว่าเคาะกันไปจ่ายกันไปจ่ายกันมาก็พยายามขึงเกมรุกเข้าใส่โมร็อกโกแต่สุดท้ายเนี่ยตลอดทั้งเกม 120 นาทีที่พวกเขาเป็นฝ่ายอยู่บุกอยู่เกือบตลอด จ่ายบอลไปถึงเกินกว่า 1,000 ครั้งครับ คือสถิติบอกว่า 1,000 กับ 19 ครั้ง แต่กลับกลายเป็นว่าสเปนยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวในเกม 120 นาที ส่วนหนึ่งก็มาจากการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมของโมร็อกโกด้วยครับ โดยเฉพาะโซฟิยาน อัมราบัต มิดฟิลด์จากฟิออเรนติน่าที่คอยปัดกวาดอยู่หน้าแผงหลังได้ตลอดทั้งเกม รวมถึงในแนวรับครับโรแมงซาส เซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมที่ก่อนหน้านี้เคยอยู่กับวูฟแฮมตัน วันเดอเรอร์สนะครับ แต่เพิ่งจะย้ายไปเล่นให้กับเบซิกตัสในลีกของตุรกีในปี 2022 นี่เองครับ ก็เรียกว่าบัญชาการทัพแนวรับของโมร็อกโกได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ ในขณะที่ฟุตบอลโลกครั้งนี้โมร็อกโกเสียไปเพียงแค่ 1 ประตูจากการลงสนามไปแล้ว 4 นัด ต้องไม่ลืมว่าในรอบแรก 3 นัดเนี่ยพวกเขา 2 นัดแรกไม่เสียประตูเลยนะครับ เสมอกับโครเอเชียรองแชมป์เก่าจาก 4 ปีที่แล้ว 0-0 แล้วก็ชนะเบลเยียมทีมที่ได้อันดับ 3 จากฟุตบอลโลก 4 ปีที่แล้วไป 2-0 นัดสุดท้ายของรอบแรกที่ โมร็อกโกเสียไป 1 ประตูก็คือเกมชนะแคนาดาทีมบ๊วยของกลุ่มนำ 2-0 แล้วก็มาโดนตีไข่แตกไปลูกหนึ่ง ซึ่งประตูที่พวกเขาเสียให้กับแคนาดาเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของทางฝั่งโมร็อกโก และพอมาเสมอกับสเปนใน 120 นาทีเมื่อคืนก็เท่ากับว่ายังไม่มีนักเตะชาติไหนของทีมไหนที่ยิงโมร็อกโกในฟุตบอลโลกครั้งนี้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับคนหนึ่งที่เป็นฮีโร่ของพวกเขาก็คือนายทวานยาซินโบโนหรือ nickname เรียกว่าสั้นๆว่าบูโนเนี่ยนะครับสเปนเนี่ยเกือบจะเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำและมีสิทธิ์จะเป็นประตูชัยด้วยนะครับในจังหวะนี้ครับปาโบลซาราเบียนี่ลงไปเกือบจะเป็น super sub เลยนะครับเขาถูกเปลี่ยนตัวลงไปเป็นตัวสำรองคนที่ 6 คนสุดท้ายของสเปนในนาที 118 และในช่วง 120 นาทีครบแล้วครับทดเวลาไปเป็น 120 นาทีบวก 3 ปาโบล ซาราเบียอย่างที่เห็นนะครับ ได้บอลยิงมุมแคบแต่ก็ระยะเผาขนครับยิงผ่านมือของบูโนไปได้แต่บอลมันไปโดนเสาสองเหลี่ยมนอกก็เลยหลุดออกไปครับถ้าเข้าไปก็เป็นประตูชัยทันทีจบเกมก็เลยเสมอกันใน 120 นาที 0-0 ครับต้องยิงจุดโทษตัดสินชี้ขาดแล้วก็เป็นทางฝั่งโมร็อกโกที่ยิงได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแม่นยำกว่ามากนะครับเอาชนะไป 3-0 โดยทางด้านยัสซินโบโนผู้รักษาประตูของเซบีย่าก็เป็นฮีโร่ของโมร็อกโกด้วยครับหลังจากเซฟจุดโทษของคาร์ลอสโซเลและเซร์กิโอ บูสเกสกัปตันทีมของสเปนที่ยิงเป็นคนที่ 3 ก็ยิงพลาดนะครับโดนบูโนเซฟไปได้หมดขณะที่ปาโบลซาราเบียครับยิงคนแรกก็ยิงไปชนเสาอีกนะครับเรียกว่าไม่มีดวงเลยครับทางด้านสเปนโดยคนสุดท้ายที่ยิงประตูให้กับโมร็อกโกคืออาชรามฮาคิมีแบ็คขวาจากเปแอสเชครับที่เกิดและโตที่กรุงมาดริดของสเปนรวมถึงเป็นนักเตะเยาวชนของเรอัลมาดริดด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ของทีมชาติโมร็อกโกชุดนี้โมร็อกโกก็กลายเป็นชาติจากแอฟริกาทีมที่ 4 ครับที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกได้ต่อจากแคเมรูนที่เคยทำได้เป็นชาติแรกเมื่อปี 1990 เซเนกัลเป็นชาติที่ 2 ในปี 2002 และกาน่าเป็นชาติที่ 3 ในปี 2010 แต่ยังไม่เคยมีชาติจากแอฟริกาทีมไหนผ่านรอบก่อนรองเข้าไปถึงรอบรองหรือเป็น1ใน 4 ทีมสุดท้ายได้เลยขณะที่สเปนครับนี่นับเป็นการตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลกครั้งที่ 2 ติดต่อกันแล้วครับเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วฟุตบอลโลกรัสเซีย 2018 เนี่ยสเปนก็หยุดอยู่ที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายจากการเจอกับชาติเจ้าภาพรัสเซียเสมอกัน 1-1 ใน 120 นาทีดวลจุดโทษชี้ขาดเป็นรัสเซียที่ชนะไป 4-3 แถมเพิ่มให้อีกนิดนะครับและครั้งนั้นเนี่ยรัสเซีย 4 ปีที่แล้วพอยิงจุดโทษชนะสเปนพวกเขาเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปเจอโครเอเชียที่ในรอบ 16 ทีมก็เสมอเดนมาร์ก 1-1 ยิงจุดโทษชนะเดนมาร์ก รัสเซียกับทางด้านโครเอเชียไปเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเสมอกัน 2-2 ก็ต้องดวลจุดโทษชี้ขาดอีกแล้วเป็นโครเอเชียที่ชนะรัสเซียในรอบ 8 ทีมสุดท้ายส่วนโครเอเชียต้องดูว่าครั้งนี้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับทั้งโครเอเชียแล้วก็โมร็อกโกด้วยนะครับโดยหลังจากจบเกมครับอัชราฟ ฮาคิมีก็วิ่งไปฉลองชัยชนะด้วยการจูบและกอดคุณแม่ของเขาครับเหมือนที่เขาเคยทำมาตลอดฮาคิมีเคยบอกว่าเขามีวันนี้เพราะครอบครัวครับพ่อและแม่ของเขาต้องทำงานหนักเพื่อให้เขาได้เล่นฟุตบอลนั่นคือเหตุผลที่เขาปฏิเสธการเล่นให้กับทีมชาติสเปนและเลือกเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกก็เรียกว่าเป็นชาติกำเนิดของพ่อแม่เขาโดยตรงด้วยนั่นเองครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งครับคู่ที่ 2 ของเมื่อวานนี้หลังจากที่โมร็อกโกเขี่ยสเปนตกรอบพวกเขาเข้าไปรออยู่แล้วนะครับว่าในรอบก่อนรองพวกเขาจะเจอกับใครผู้ชนะระหว่างโปรตุเกสที่เป็นแชมป์ของกลุ่ม H กับสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม G ครับเกมเมื่อคืนนี้ครับเฟอร์นันโด ซานโตสเจ้าใหญ่ของทีมโปรตุเกสตัดสินใจ drop คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้ากัปตันทีมให้เป็นตัวสำรองครับโดยส่งกอนซาโล รามอส หัวหอกดาวรุ่งวัย 21 ปีจากสโมสรเบนฟิก้าให้ลงไปยืนเป็นหน้าเป้าแทนครับและเพียงแค่ 17 นาทีครับกอนซาโล รามอสก็แผลงฤทธิ์จับบอลได้พลิกกลับตัวยิงอัดเสยมุมสูงเสียบบริเวณสามเหลี่ยมเสาแรกผ่านยานซอมเมอร์เข้าไปได้อย่างสวยสดงดงามช่วยให้ฐานะโปรตุเกสขึ้นนำ 1-0 จากนั้นนาที 33 ครับเปเป้ก็เทคตัวขึ้นไปจากลูกเตะมุมของบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับโขกเข้าไปได้อย่างสวยสดงดงามครับเป็นประตูที่ช่วยโปรตุเกสนำ 2-0 ในครึ่งแรกโดยเปเป้เนี่ยนะครับตอนนี้อายุ กำลังจะ 3เขาจะอายุครบ 40 ปีในอีก 2 เดือนข้างหน้าคือเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้าเนี่ยเปเป้จะอายุครบ 40 ปีนะครับตอนนี้ก็คือ 39 ปีกับเกือบ 10 เดือนแล้วครับก็ทำประตูได้ จากนั้นครับในนาที ที่ 55 ครับโปรตุเกสก็มาได้เพิ่มอีก 2 ประตูต่อเนื่องนะครับนาที 51 ก่อนแล้วก็ 55 ครับได้ลูก 3-0 กับ 4-0 กอนโซ รามอสทำประตูที่ 2 ให้กับตัวเขาเป็นลูก 3-0 และราฟาเอล เกเรโรแบ็กซ้ายที่เติมขึ้นสูงก็ยิงประตูลูก 4-0 ได้ในนาที 55 จากนั้นอีก 3 นาทีครับสวิตเซอร์แลนด์ตีไข่แตกไล่ขึ้นมาได้เป็น 1-4 จากจังหวะที่กอนโซ รามอสเนี่ยนะครับพยายามที่จะหม่งสกัดจากลูกที่โปรตุเกสเสียลูกเตะมุมครับแต่กลายเป็นว่าบอลมันสูงไปนิดครับเขาหม่งแล้วมันโหนจากเสาแรกเลยมาทางเสา 2 ก็เป็นมานูเอล อาคานยี่ที่รออยู่คนเดียวก็ยิงจ่อๆเข้าไปได้ แต่หลังจากนั้นครับโปรตุเกสก็มาได้ประตูหนีไปเป็น 5-1 ในนาที 67 แล้วก็เป็นแฮตทริกของเซอร์โก กอนโซ รามอสเลยนะครับเรียกว่าลงเป็นตัวจริงในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำแฮตทริกได้เลยครับแถมที่สำคัญก็คือเป็นการได้ลงสนามแทนคริสเตียโน โรนัลโดอีกด้วย นอกจากนั้นครับในช่วงทดเวลาไป 2 นาทีโปรตุเกสก็ยังมาได้ประตูปิดท้ายอีกจากอีกหนึ่งตัวสำรองคือราฟาเอล เลอาครับก็ทำให้โปรตุเกสถล่มสวิตเซอร์แลนด์ไปขาดลอยเหลือเชื่อ 6-1 นะครับนี่คือเลอา กองหน้าจากเอซีมิลานที่ลงไปเป็นตัวสำรองแล้วก็ทำประตูปิดท้ายได้ครับโปรตุเกสผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกครั้งนี้แน่นอนครับจะไปพบกับโมร็อกโกพูดถึงดาวรุ่งวัย 21 ปีคนนี้ครับกอนโซ รามอสเขาทำไป 14 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 21 นัดให้กับทีมเบนฟิก้าเหยี่ยวลิสบอนของโปรตุเกสในฤดูกาลนี้ในวัย 21 ปีกับ 169 วันเขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำแฮตทริกในฟุตบอลโลกได้นับตั้งแต่ที่ฟอเรงอัลแบร์ตำนานของทีมชาติฮังการีทำได้ในปี 1962 หลายๆคนก่อนหน้านี้ก็จะคุ้นชื่อของฟลอเรน อัลเบิร์ตใน ยุคนั้นนะครับซึ่งเคยเป็นเจ้าของรางวัลนักเตะบัลลงดอร์มาแล้วด้วยนะครับ และนอกจากนั้นครับกอนโซรามอสก็ยังเป็นนักเตะคนแรกครับที่ทำแฮตทริกได้จากการลงเล่นเป็นตัวจริงในฟุตบอลโลกนัดแรกอย่างที่ได้บอกไปนะครับนับตั้งแต่คนสุดท้ายที่เคยทำได้ก็คือมิโรสลาฟ โคลเซ่ หัวหอกทีมชาติเยอรมันที่ทำได้ในฟุตบอลโลกปี 2002 ครับโดยก่อนฟุตบอลโลกครั้งนี้จะเริ่มขึ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ตกเป็นข่าวว่า มีความต้องการที่จะคว้าตัวกอนโซรามอสเข้าไปเสริมแนวรุกแต่หลังจากจบฟุตบอลโลกครั้งนี้โดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่เขาทำแฮตทริกได้ในเกมเมื่อคืนรามอสเนี่ยน่าจะตกเป็นเป้าหมายของสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปอีกหลายต่อหลายทีมรวมถึงค่าตัวของเขาก็เป็นที่ประมาณการกันว่าน่าจะอัพขึ้นไปจากเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ เรามาดูโปรแกรมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายกันครับ เนเธอร์แลนด์จะพบกับอาร์เจนตินาโครเอเชียจะพบกับบราซิลอังกฤษจะพบกับโมร็อกโกอังกฤษจะพบกับฝรั่งเศสครับและโมร็อกโกจะพบกับโปรตุเกสก็ตามเส้นทางตามสายเนี่ยนะครับผู้ชนะระหว่างเนเธอร์แลนด์กับอาร์เจนตินาจะเจอผู้ชนะระหว่างบราซิลกับโครเอเชียในรอบรองชนะเลิศผู้ชนะระหว่างแชมป์เก่าจาก4ปีที่แล้วฝรั่งเศสกับอังกฤษจะพบกับผู้ชนะระหว่างโปรตุเกสกับโมร็อกโกในรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งครับวันนี้เป็นวันแรกนับตั้งแต่ 20 พฤศจิกายนที่เริ่มออกสตาร์ทฟุตบอลโลกครั้งนี้แล้วก็เตะกันยาวๆมาเลยนะครับจบรอบแรกแล้วก็ต่อที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายวันนี้พัก 1 วันพรุ่งนี้พักอีก 1 วันและก็จะกลับมาเตะกันในวันศุกร์และวันเสาร์คืนละ 2 คู่สำหรับรอบ 8 ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับน่าสนใจเลยนะครับว่าแต่ละคู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยผลจะออกมาอย่างไรครับ คราวนี้มาดูที่ทีมชาติไทยของเรากันบ้างนะครับในส่วนของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับลงซ้อมครั้งที่ 2 ในเย็นวันนี้นะครับที่ ยามาโอตะ ฮาซากุอะอะคาเดมี่นะครับที่ย่านรังสิตครับ โดยที่เห็นนี่ครับก็มี คุณปรเมศอาจวิไลนะครับเป็นหนึ่งใน2กองหน้าดาวรุ่งครับที่มาโน่ โพลกิ้งครับเรียกเข้ามาอยู่ในทัพช้างศึกชุดใหญ่นี้นะครับโดยอีกคนก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายที่ถูกเรียกเข้ามาแทนศิวกรเตียตระกูลที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกไปครับโดยในฤดูกาล 2022 ในศึกรีโวไทยลีกเลกแรกปรเมศอาจวิไลเนี่ยลงสนามรับใช้ต้นสังกัดเมืองทองยูไนเต็ด 15 นัดในทุกรายการลงสนามไป 1,000 กับอีก 2 นาที ยิงได้ 2 ประตู 1 แอสซิสต์โดยมีโอกาสยิง 21 ครั้งผ่านบอล 26.15 ครั้งต่อเกมมีความแม่นยำ 83.77% เจ้าตัวดีใจครับที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกขณะที่ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยต่อเนื่องจาก Kings Cup แทนที่ศิวกรเตียตระกูลที่เจ็บและถอนตัวไปทำให้ขุนพลช้างศึกชุดนี้ครับหลงเหลือผู้เล่นจากชุดแชมป์ครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์เพียง 7 รายและมีนักเตะหน้าใหม่ลุ้นลงเล่นรายการนี้เป็นครั้งแรกถึง 12 คนครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 นัดนะครับพบกับเมียนมาและก็ไต้หวันในวันที่ 11 และ 14 ธันวาคมในเวลา 20:30 น.ก็คือ 2 ทุ่มครึ่งครับที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับก่อนจะประเดิมป้องกันแชมป์อาเซียนด้วยการไปเยือนบรูไนในวันที่ 20 ธันวาคมครับก็คืออีกราว 2 สัปดาห์ถัดจากนี้นะครับ มาต่อกันที่ผลงานของนักกีฬาไทยเราในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกครับแข่งกันที่กรุงโบโกตาของประเทศโคลัมเบียนะครับรายการนี้ครับเป็นรายการเก็บคะแนนสะสมโอลิมปิกเกมส์ 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อช่วง 7 โมงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยซึ่งเร็วกว่าโคลัมเบีย 12 ชั่วโมงครับจอมพลังไทยคว้าเพิ่มได้อีก 2 เหรียญทองจากธีรพงศ์ศิลาชัยดาวรุ่งวัย 19 ปีในรุ่น 55 กิโลกรัมชายโดยท่า snatch ธีรพงศ์ยกผ่านครั้งเดียวที่น้ำหนัก 117 กิโลกรัมก็ได้อันดับ 4 ครับแต่ถ้า Clean and Jerk เนี่ยธีรพงศ์แก้ตัวด้วยการยกได้ 148 กิโลกรัมคว้าเหรียญทองพร้อมทั้งทำลายสถิติเยาวชนโลกของรูเซฟ แองเจล ริสตอฟ จอมพลังบัลแกเรียที่ทำไว้ 147 กิโลกรัมครับทำให้น้ำหนักรวมธีรพงศ์ขยับเป็น 265 กิโลกรัมคว้าเหรียญทองที่ 2 ได้สำเร็จ แล้วก็ทำให้ผ่าน 2 วันครับทีมยกลูกเหล็กของไทยเราคว้าไปแล้ว 5 เหรียญทองกับ 3 เหรียญเงินครับโดยนักกีฬาไทยก็จะแข่งขันในรายการนี้ไปจนถึงวันที่ 16 ธันวาคมครับก็เรียกว่ายังลุ้นกันไปอีกหลายวันแบบยาวๆครับ มาที่การแข่งขันแบดมินตัน World Tour Final 2022 ครับรายการนี้แข่งกันที่อาคารนิมิบุตรที่สนามกีฬาแห่งชาตินะครับเปิด3วันนี้เป็นวันแรกแล้วครับเป็น ต้องเรียกว่าเป็นศึกสายเลือดนะครับของนักแบดมินตันไทยเราแล้วครับเราให้ดูที่ประเภทคู่ผสมครับกลุ่ม B คู่มือ 2 ของรายการบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับปอป้อซับสรีแต้รัตนชัยเอาชนะคู่ของเอ็มสุภักจอมเกาะกับเฟมสุพิศราเพียวสามพานไป 2 เกมรวดครับ 21-6 และเกม 2 นี่ลุ้นกันสุดมันครับก่อนที่คู่ของบาสกับปอป้อจะชนะไป 25-23 นัดที่ 2 พรุ่งนี้ครับบาสกับปอป้อก็จะพบคู่จากมาเลเซียส่วนเอ็มกับเฟมจะพบคู่จากจีนครับไปฟังเสียงของผู้ชนะบาสกับปอป้อหลังจากชนะแมตช์แรกในวันนี้กันสักนิดครับ
ก็จริงๆเจอใครก็หนักหมดแหละครับ ก็อยู่ที่ว่าวันนั้นใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากัน แล้วก็เราเจอกันเองแล้วก็ซ้อมด้วยกันเรารูปแบบก็อาจจะคล้ายๆกันแต่อยู่ที่ว่าวันนั้นใครสามารถควบคุมกันได้ดีกว่ากันครับ
ค่ะก็พอใจค่ะ ชนะก็ต้องพอใจค่ะ แต่ก็ยังมีอีก2ครั้งนะคะที่จะเจอมาเลกับจีนค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าเขาเล่นรูปแบบไหนแล้วเราจะมาปรับใช้กับเรายังไงแล้วเราจะเล่นรูปแบบไหนกับเขาค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ก็มาเชียร์พวกเราได้ที่สนามนิมิบุตรค่ะ ตรงใกล้ๆมาบุญครองเนี่ยค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ ก็พวกเราจะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปดูกันที่ทางฝั่งหญิงเดี่ยวกันบ้างครับในกลุ่ม B ครับเมรัชนกอินทนนท์เอาชนะครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ไปได้ในศึกสายเลือดนี่ครับ2-0 เกมครับ 21-15 และ 21-13 ขณะที่หญิงคู่ในกลุ่ม A กิฟต์จงกลพันธ์กิติธรากุลและ วิวรวินดาประจงใจก็เอาชนะคู่2พี่น้องเอี่ยมสะอาดคู่มือวางอันดับ 3 ของรายการคืออันนานันทการและมูนาเบญญาภาไปได้อย่างสนุก 2-1 เกมครับ 21-19 10-21 และ 21-12 ไปต่อกันที่การแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งคนพิการชิงแชมป์โลกครับรายการแบงคอก 2022 World Para Ice Hockey Championship 4 พูที่สนามไอซ์ฮอกกี้อารีนาพระราม 9 ทีมไทยที่รวมตัวเตรียมทีมก่อนเข้าสู้ศึกมาเพียง 6 เดือนครับก็ประเดิมสนามแพ้สหราชอาณาจักรไปขาดลอย 0-11 ประตูโดยนัดที่ 2 ในเย็นนี้นะครับเราจะพบกับคาซัคสถานครับสำหรับรายการนี้มี 5 ทีมเข้าร่วมแข่งขันในกลุ่ม C แข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อหาสุดยอดทีมเพียง 1 ทีมเลื่อนชั้นขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม B ในปีหน้ารวมถึงเป็นอีกหนึ่งเวทีเพื่อคัดเลือกลุ้นตั๋วไปแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ฤดูหนาวในปี 2026 ที่ เมืองมิลานของประเทศอิตาลีด้วยครับ ปิดท้ายเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2023 ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ประกาศชาติเจ้าภาพสนามในรอบ final ของเนชั่นส์ลีกหรือรอบน็อกเอาท์ 8 ทีมสุดท้ายของประเภททีมหญิงออกมาแล้วนะครับ คือเมืองอาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกาครับแข่งขันกันระหว่างวันที่ 12-16 กรกฎาคมของปีหน้าโดยวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกในปี 2023 จะเริ่มแข่งขัน 30 พฤษภาคม ทีมสาวไทยเราแข่งขันสนามแรกที่ตุรกี สนามที่ 2 ที่บราซิล สนามที่ 3 จะมาแข่งที่ประเทศไทยของเราที่กรุงเทพมหานคร และหากเราทำผลงานติด 1 ใน 8 ก็จะได้เล่นรอบสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันนี้วันพุธพรุ่งนี้วันพฤหัสยังเจอกันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมลาไปเลยสวัสดีครับ